สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 กับดิฉันสิริวัฒนากระบพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็ปรับตัวลดลงกว่า 10 จุด และหลุดระดับ 1,200 จุดตามตลาดต่างประเทศค่ะ หลังดัชนีหุ้นดาวโจนส์ดิ่งกว่า 650 จุด และราคาน้ำมันก็ร่วงแรงจากความวิตกกังวลของการกลับมาแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบ 2 ที่มีโอกาสว่ายอดผู้ติดเชื้อจะสูงขึ้นทั้งในยุโรปและสหรัฐ รวมทั้งแนวโน้มมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะล่าช้าออกมาไม่ทันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐประกอบกับการเมืองในไทยค่ะก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดัน โดยยังต้องติดตามรายงานว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมขึ้นในรูปแบบใด หากรัฐบาลไม่ตอบสนองข้อเสนอค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเซ็ตก็กลับมาปิดเหนือ 1,200 จุดได้ โดยในเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,206.30 จุด ลดลง 1.67 จุด หรือ 0.14% มูลค่าการซื้อขาย 22,213.86 ล้านบาท ส่วนรายการของเราหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัท DELTA อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ DELTA ที่เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3/63 ออกมาสดๆร้อนๆ โดยรายงานกำไรสุทธิเติบโตฝ่าสถานการณ์โควิด -19 ด้วยกำไรสุทธิจำนวน 2,643 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิจำนวน 618 ล้านบาท เนื่องจากยอดขายสินค้าและบริการในไตรมาสนี้อยู่ที่ 17,540 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 41.4 จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนและร้อยละ 21.0 จากไตรมาสก่อน เนื่องจากความต้องการในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลคลาวด์หรือ Cloud Storage และศูนย์ข้อมูล Data Center อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์โซลูชันสำหรับโครงสร้างพื้นฐานหรือ CIS และ Power Supply สำหรับคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่าย อีกทั้งการเติบโตอย่างโดดเด่นของโซลูชันรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้านกำไรขั้นต้นในไตรมาสนี้มีจำนวน 4,574 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 92.8 จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของยอดขาย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลคลาวด์และศูนย์ข้อมูล Data Center และเพิ่มขึ้นร้อยละ 17.5 จากไตรมาสก่อน เนื่องจากการกลับมาของความต้องการในผลิตภัณฑ์โซลูชันของรถยนต์ไฟฟ้า หลังจากที่ลดลงช่วงสั้นๆในไตรมาสที่ 2ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสระบุว่า DELTA ประกาศกำไรปกติไตรมาสที่ 3 ปี 63 ทำ new high ใกล้เคียงคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 25% จากไตรมาสก่อนหน้า และเพิ่มขึ้น 329% เมื่อเทียบกับปีก่อน หนุนจาก high season ของธุรกิจ รวมถึงสินค้าของกลุ่ม EV Car และ Telecom ที่ฟื้นตัวต่อเนื่องค่ะ ขณะที่ margin ก็ยังอยู่ในระดับที่สูง คงประมาณการกำไรปี 2563 ถึง 2564 เพิ่มขึ้น 118% เมื่อเทียบกับปีก่อน และเพิ่มขึ้น 19% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนตามลำดับค่ะ ยังคงราคาเป้าหมาย158 บาท แต่ราคาหุ้นปัจจุบันเต็มมูลค่า จึงยังคงคำแนะนำขายค่ะนำบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ก็แนะนำขาย DELTA ราคาเป้าหมาย 158 บาทต่อหุ้น แม้ DELTA จะรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ปีนี้อยู่ที่ 2.6 พันล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 327% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และ 31% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ดีกว่าที่คาด และตลาดก็คาดถึง 60% และ 13% ตามลำดับจากรายการอื่นๆที่ดีกว่าคาด และมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน 106 ล้านบาทหากไม่รวมรายการพิเศษกำไรจากการดำเนินงานจะอยู่ที่ 2.5 พันล้านบาท โดยที่ปัจจัยจะบวกจากกลุ่ม Power Electronics ที่เพิ่มขึ้น 43% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และ 29% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า หนุนโดย Data Center และกลุ่ม EV ที่ฟื้นตัวขึ้นค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ก็มองว่า Delta รายงาน Core Profit ไตรมาสที่ 3 ปี 63 เท่ากับ 2.5 พันล้านบาท เติบโตก้าวกระโดดเพิ่มขึ้น 329% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และเพิ่มขึ้น 25% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ดีกว่าที่คาด และตลาดคาดการไว้ 5% และ 9% ตามลำดับแต่ทั้งนี้แนะนำถือปรับราคาพื้นฐานเป็น 184 บาท อิงกับค่า PE ปี 64 ที่ 30 เท่า หรือเดิม 172 บาทค่ะ แนวโน้มในไตรมาสที่ 4 ปี 63 ยอดขายก็คาดว่าจะยังแข็งแกร่ง แต่จะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ขณะที่ได้เพิ่มคาดการณ์กำไรสุทธิปี 63 และ 64 เพิ่มขึ้น 6% และ 7% ตามลำดับค่ะ สะท้อนสมมติฐานยอดขายและอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่ดีขึ้นด้านบริษัทหลักทรัพย์ KGI ระบุว่า ถึงแม้ว่ากำไรจากธุรกิจหลักของ DELTA ในไตรมาสที่ 3 ปีนี้จะดีกว่าประมาณการ 5% แต่ราคาหุ้น DELTA ก็สะท้อนแนวโน้มผลประกอบการที่แข็งแกร่งไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงยังคงคำแนะนำขาย และยังคงราคาเป้าหมายสิ้นปี 2564 ที่ 150 บาท และบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าแนะนำ trading DELTA ราคาเป้าหมาย 197 บาทต่อหุ้น โดย DELTA รายงานกำไรปกติไตรมาสที่ 3 ปีนี้ดีกว่าคาดและตลาดคาด 7% และ 9% พร้อมระบุว่าราคาหุ้น DELTA ปรับลดลงจากราคาระดับ 200 บาท และเริ่มกลับมามี upside ราว 9.7% อย่างไรก็ดีค่ะราคาหุ้นปัจจุบันก็ซื้อขายอิง PER 64 ที่ 27.3 เท่า และทำให้คาดว่าการปันผลปี 2564 ที่ 2.4% ไม่ได้อยู่ในโซนที่ถูกแล้ว ดังนั้นค่ะการลงทุนที่ระดับปัจจุบันต้องเป็นการลงทุนระยะยาว เพื่อหวังผลกับศักยภาพการเติบโตในตลาด EV Car ตลาด Home Automation และตลาด 5G ที่จะเติบโตได้อีกมากในอนาคต ปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น DELTA อยู่ที่ 177.50 บาท ลดลง 2 บาท หรือ 1.11% มูลค่าการซื้อขาย 261.13 ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามไปที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ